บิ๊กแจ๊สสุดทนร้องกกต.คู่แข่งจัดงานมหรสพชวนทักษิณช่วยหาเสียง บิ๊กแจ๊สสุดทนร้องกกต.คู่แข่งชิงนายกอบจ.ทำผิดกฎหมายจัดงานบวชมหรสพชวนทักษิณช่วยหาเสียง วันที่ 14 มิถุนายน 2567 ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานี ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโท คำรณวิทย์ ธูปกระจ่างผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีวัฒนาวงษ์จันทร์ผู้ประสานงานผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อกกต.เนื่องจากมีผู้สมัครนายกอบจังหวัดปทุมธานีคาดว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้ง โดยมีนายกิตเทนเนตจันวิวัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานีเป็นผู้รับหนังสือร้องเรียนเพื่อตรวจสอบและดำเนินตามขั้นตอนต่อไปโดยพลตำรวจตรีวัฒนาวงษ์จันทร์ผู้ประสานงานผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีพร้อมทีมกฎหมายได้มายื่นหนังสือร้องเรียนในนามภาคประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีพร้อมหลักฐานประกอบด้วยหนังสือร้องเรียนจำนวน 7 หน้าคลิปวิดีโอจำนวน 7 คลิปและภาพถ่ายจำนวน 15 ภาพเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามีผู้สมัครนายกอบจังหวัดปทุมธานีเข้าข่ายกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งพลตำรวจตรีวัฒนากล่าวว่าเนื่องจากการจัดงานบวชที่อดีตนายกทักษิณมาร่วมนั้นเราได้มาตรวจสอบดูแล้วน่าจะมีการกระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานมายื่นร้องเรียนให้กกต.ตรวจสอบในวันนี้เพราะว่าเราเชื่อว่ามีการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุด้านนพลต.คำรณวิทย์ ธูปกระจ่างกล่าวว่าในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาตนกำชับทีมงานทั้งหมดว่าต้องอยู่ในกรอบของกฎกติกาที่กกต.กำหนดกฎหมายการเลือกตั้งแต่ขณะเดียวกันตอนนี้ทั้งทีมงานทีมกฎหมายทีมสจ.ที่ช่วยกันเดินหาเสียงโดยเราอยู่ในกรอบแต่ทำไมฝ่ายตรงข้ามซึ่งมีพรรคการเมืองหนุนหลังเขาปฏิบัติตั้งแต่ก่อนการรับสมัครวันรับสมัครและหลังจากรับสมัครมีการจัดงานมหรสพมีการเอ่ยบนเวทีเบอร์ 11 อะไรลักษณะนี้เขาไม่เห็นเคารพกฎกติกาข้อบังคับของกฎหมายกกต.ที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งอยู่ในสายตาเลย เพราะฉะนั้นทีมกฎหมายจึงได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมด โดยเป็นหลักฐานที่ชัดเจนเท่าที่ตนดูเพราะตนก็เป็นพนักงานสอบสวนมาก่อนจึงได้ทีมงานไปยื่นหลักฐานและเหตุผลทั้งหมดเพื่อให้กกต.ได้พิจารณาและขอให้ระมัดระวังกันหน่อยบ้านเมืองมีกฎหมายอยู่อย่าคิดว่าคุณอยู่เหนือกฎหมายทำอะไรก็ได้ตนต้องการให้การเลือกตั้งทุกระดับมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีการเอารัดเอาเปรียบคู่แข่งขันเมื่อเราดูแล้วมันมีเหตุมีผลที่เป็นไปตามขัดต่อระเบียบข้อบังคับในการเลือกตั้งจึงมีความจำเป็นให้ทีมกฎหมายไปยื่นกับกกต.ซึ่งทางพรรคการเมืองที่หนุนหลังก็ฝากไว้แล้วกันอย่าทำอะไรที่ฝ่าฝืนกฎหมายอาจจะนำพาไปสู่การยุบพรรคได้ ด้านแหล่งข่าวอดีตผู้บริหารกกต.กล่าวว่าในข้อกฎหมายมีข้อบังคับอยู่แล้วว่าหากพบเห็นเป็นการจงใจกระทำความผิดแล้วผู้บริหารหรือกรรมการพรรคมาสนับสนุนในการกระทำความผิดของผู้สมัครหากไต่สวนแล้วพบมีมูลก็อาจจะถึงขั้นเสนอยุบพรรคได้